คือเข้าใจแล้วว่าแบบว่าการที่แบบเรามาแล้วก็คือแบบว่าไม่อยากกลับเนาะ
เอ้าสบายดีตองแตงออน
สบายดีจ้าอุ๊ยสบายดีอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนน้ำมาอีกก็โดน <laughs> สบายดี
สบายดีพี่น้องวันนี้กะ บ่าวเองก็เดินทางมาอยู่ที่วัดอรุณแล้วพี่น้องเอ้ย วัดอรุณราชวราราม วัดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าวัดมะกอกนั่นเอง วัดมะกอกนอก
อ๋อ
ตองแตงออนเห็นอีหยัง ในภายบริเวณวัดบ่
เห็นจ้าซึ่งหนูเห็นมาว่าหนูแปลกใจตรงนี้ เขาเอาอันนี้มาทำมันคือมันคืออย่างอะมันคือจานปะ
มันจะเป็นลายกระเบื้องนะ
ลายกระเบื้องเหรอ
ลายกระเบื้องที่เป็นแบบว่ารูปทรงเดิมแต่ว่าจะบูรณะใหม่
อ๋อซึ่งสงสัยวัดอันนี้มันต้องไม่เก่านานๆแน่ๆเลยดูดีแบบจากการที่แบบว่าร่องรอยของเนี่ย เนาะ อ๋อนี่ก็คือเขาบูรณะใหม่เหรอ
แมนเป็นของเก่าเลยบูรณะใหม่ให้คือเก่าเลย เป็นลายกระเบื้องเด้
อ๋อ
ปะ
ซึ่งเพื่อนหนูไปไหนแล้วร้องไห้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นหยังคือร้องไห้
อุ้ยไม่ได้ใส่ชุดไทยจ้ะทุกคนน่าเอ็นดูนางเลยอ่ะคือแบบนางตั้งใจมากๆเลยนะว่าจะแบบมาใส่ชุดไทยถ่ายวัดอรุณซึ่งเราก็ไปเอ่อไปอันนั้นก่อนเนาะไปไหว้ วัดสุเทพเนาะเอ๊ะไม่ใช่
วัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์ไปไหว้เอ่อชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าใช่ท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละแล้วทีนี้เราก็ไปเดิน ดูเสาชิงช้าเสาชิงช้าเสร็จแล้วก็อ่าลอดอุโมงค์อุโมงค์นู่นนี่นั่นนะอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเราก็ไม่ได้ดูเวลาไงว่าแบบเออเขาปิดกี่โมงซึ่งใครก็ไม่ได้แบบคิดว่ามาเออมันจะอาจจะปิดดึกก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบทำทุกวิถีทางเลยนะนางก็แบบไปข้างหน้าแล้วก็เขาบอกว่าปิดแล้วก็อ้อนวอนเขาแล้วแบบว่าเอ้ยขอใช้ได้ไหมยี่สิบนาทีก็ได้ซึ่งเขาก็แบบว่าไม่ได้แล้วจ้ะหนูอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ให้เดินไปข้างนอกนะหนูอะไรเงี้ยวิ่งไปข้างนอกก็เขาจะปิดประตูแล้วจ้าทีนี้ก็คือไม่ทันจ้า ก็เข้าใจความรู้สึกนี้เนาะเพราะว่าเคยเป็นเหมือนกัน <laughs> เคยเป็นเหมือนกัน
ปะตามหาน้องกุ๊กไก่
โอเคจ้าปะนั่งไปใส่แล้ว
อ๋อทุกคนตอนนี้ก็ถือว่า เป็นเวลาหกโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่วัดอรุณนะฮะ พระปางเนาะตรงนี้ แต่ว่านักท่องเที่ยวยังอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ไปใส่นะ นักท่องเที่ยวที่ อ่ะ sorry นักท่องเที่ยวที่ใส่ชุดไทย สวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ตามหาน้องกุ๊กไก่ น้องกุ๊กไก่มื้อนี้ตั้งใจมาเพื่อจะ อ่าใส่ชุดไทยให้เขากับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเด้พาน้องมาบ่ทัน งามบ่ชุดไทยเพิ่น
ใส่แบบนี้เนาะสีฟ้าเนาะ
ปะเฮาย่างลงไปลานลางสนามหญ้ากัน อิจฉาเด้พี่น้องเอ้ยอิจฉา
คนอายุเยอะเอาไว้ เออ เฮ้ยโทรใครเอาขวดน้ำมาตั้งไว้ตรงนี้
นี่ขวดน้ำเนาะเอามาแล้วไม่เก็บเอาไปด้วย นักท่องเที่ยวเดี๋ยว บ่าวว่าจะเก็บไปทิ้ง
เนี่ยขวดน้ำตรงนู้นน่ะใครเอามาวาง
ชุดไทยงามบ่
ได้แต่แนม
น้องกุ๊กไก่คือบ่ใส่
บ่มีโอกาสแล้วบ่ทันแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเทื่อหน้าแล้วกันเนาะ เสียใจ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้
เสียใจนำเด้อน้องเด้อ
เสียใจค่ะ แต่ทำอะไรไม่ได้
เสียใจแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ว่าซั่น
ข้างหน้าเดี๋ยวหาสปอนเซอร์ให้ก่อนหาสปอนเซอร์กัน <laughs> หาสปอนเซอร์ชุดละสามร้อยชุดละสามร้อย
ไปเดี๋ยวเฮาย่างไปตรงสนามหญ้าไป
เดี๋ยวหนูได้
ฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับที่ ใส่ชุดไทย คือเราต้องเดินทางออกนู้น ปาน้องแตงอ่อนเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกัน ไปตรง วัดตรงไปตรงยักษ์ตรงยักษ์ ไปเดี๋ยวพาไปตรงยักษ์ คือจะบอกว่าบรรยากาศตอนวันอ่า วันสำคัญหรือว่าวันวันเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็สิหนาแน่นเป็นพิเศษนะ ถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ วัดอรุณเพิ่นก็ปิดแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ถือว่ายังหลายอยู่เด้ หรือว่ายังปักหลักอยู่เนาะพี่น้องเนาะทยอยเดินทางกลับ
อาจจะไม่เห็นหมดนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เอายาวๆนะ
เอ้าโทษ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 
ปกติเลย
อ่ะโอเคโอเค one two three อ้าวประตูปิด
ประตูปิด เราสามารถเดินออกทางด้านหน้าแล้วก็วนหรือว่าทางด้านซ้าย
ซึ่งคลิปหนูแบบว่าเป็นคลิปที่แบบว่า ไม่น่าจะได้สวยอะไรหรอกแต่ไม่เป็นไรมันคือความรู้สึกในตอนนั้นที่แบบเวลาหนูทำคลิปมาหนูจะถ่ายออกมาตามความรู้สึก แล้วก็แบบ present ตามความรู้สึกหนูหนูรู้สึกยังไงหนูก็ถ่ายอย่างนั้นเลย happy เศร้าอะไรอย่างเงี้ยถ่ายไปเลย
นี่ไอติมสามมิติ
ไหน
นี่
เธอไปชิมไหม
ไอติมสามมิติแปดสิบเก้าบาท เก้าสิบบาท
แปดสิบเก้าทำไมแพงจังอ่ะ
หมดแล้ว
จริงเหรอ ยังไม่หมดเลยค่ะยังไม่หมด อุ้ยอันนี้เหรอ
นี่คือไอติมไอติมสามมิติ ไอติมลายไทย
อุ้ยจริงเหรอใครมาก็คือต้องมาชิมไอติมนี้ใช่ไหมเขาเรียกไอติมอะไรอ่ะสามมิติเหรอ
ถ้า เย็นเย็น
เธอดูต้นไม้อันนี้ฉันฉันแปลกมากเลยว่าแบบ
เสน่ห์กรุงเทพมหานคร มรดกทางวัฒนธรรม งามล้ำวัดอรุณพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวฉันเป็นสปอนเซอร์ให้เธอ ถ่ายแล้วถ่ายตั้งนานลืมเปิด อ้าวตายแล้วเธอถ่ายตั้งนานฉันลืมเปิดคลิปฉันลืมแบบว่ากดบันทึก ตายตายแล้ว ซึ่งแบบมีคนมาบอกจ้า
เป็นบรรยากาศวัดอรุณยามเย็นๆพี่น้องเอ๋ย งดงามพี่น้องเอ๋ยงดงามหลายนะฮะเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเย็นก็สินั่งเรือผ่าน เดี๋ยวเราจะไปตรงยักษ์นะยักษ์เขียว ทศกัณฐ์ คือมุมนี้บอกก็เลยว่างามมากพี่น้อง มุมนี้บอกเลยว่างามไปเลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย น้องกุ๊กไก่ยิ้มหน่อย วันนี้พลาดชุดไทยน้องแตงอ่อนเขาเนาะกับน้องกุ๊กไก่ โหมุมนี้งามหลายเลย สบายดีแตงอ่อนสบายดีกุ๊กไก่
เออสบายดีจ้าสบายดี
ตอนนี้ให้อยู่ไซล่ะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดอรุณจ้าทุกคน
โอ้โหงามหลาย
อันนี้คือเราอยู่ที่วัดอรุณจ้า
ใช่
เธอเป็นไงวัดนี้สวยไหม
สวยมากแล้วก็ ตื้นตันใจมากที่มาครั้งแรกแต่ก็เศร้าอย่างหนึ่งคือเราตั้งใจมาใส่ชุดไทยแต่ว่าเรามาช้าก็เลย
มาช้า ก็เลยไม่ได้ใส
เราจะเกิดไม่ได้ใส่
โอเคเธอไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่น
บ่ได้ใส่ชุดไทย
ใช่ครั้งหน้าค่อยมาใหม่แล้วกัน
ะ อืม
ไอ้ น้องแตงอ่อนกับน้องกุ๊กไก่เขาไปข้างในยัง
อ๋อเข้าไปมาแล้วจ้า
มาแล้ว
ความรู้สึกเป็นแนวใดเข้าไป
สวยค่ะสวย
เอาเอาเดี๋ยวถามแตงอ่อนก่อนไปถาม กุ๊กไก่ก่อนเคยมาจักเทื่อแล้ว
เป็นเทื่อครั้งเป็นเทื่อแรกหรือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มาที่นี่
เอา แล้วเป็นยังน้องคืออยากมาวัดอรุณ
เออจุดหนึ่งเลยคือเห็นแบบมัน ดังแด
มันดังเนาะ
ใช่
แล้วเธอก็อยากมาใส่ชุดไทยที่เธอพูดบ่อยๆใช่ไหมเธออยากมาใส่ชุดไทย
ใช่ใช่ ดังเพราะเนี่ยแหละเพราะถือว่านักท่องเที่ยวอะไรก็นิยมมาเยอะแยะใช่ไหม
แล้วเป็นยังคืออยากใส่ชุดไทยล่ะ
ก็เพราะว่าชุดไทยเป็นอีกชุดประจำชาติชุดหนึ่งที่แบบคนแบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้คือมันก็แตกต่างจากชุดเราเราประมาณก็แตกต่างเยอะเนอะ
แต่ซึ่งแบบว่าอ่า
แต่มันก็สวยในความแตกต่างของมันอะไรประมาณนี้เราก็แค่อยากลองเราอยากลองใส่จริงๆคือแบบเห็นแต่คนอื่นใส่เห็นแต่เพื่อนใส่อะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากอยากใส่จริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ คือ
อืมเพราะว่าโอกาสใส่มันก็บ่ค่อยมีเนาะ
ใช่
เฮามาเห็นสถานการณ์แบบนี้หรือว่าสถานที่แบบนี้ใส่ชุดไทยแล้วมันเข้ากัน
ใช่แล้วแล้วชุดไทยเราบ่แม่นว่าเขาจะใส่ไปใส่จังใดก็ได้แบบนี้มันมันคือ
อ่ะปิดคลิปได้ไหมหนูคันคอ
คันคอติ เอาเอาไปไอก่อนไปไอก่อน เอาเอาจะได้ต่อเฮา
นั่นแหละก็คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเศร้าหน่อยหนึ่งเพราะว่าหนูไม่ได้ใส่ชุดไทยแต่ครั้งหน้าหนูจะมาใหม่แน่นอน
ข้างหน้าสิมาใหม่แน่นอนน้องกุ๊กไก่เพิ่นว่า เป็นเพราะไอ้โบ้แล้วพาไปวัดพระแก้วก็เลยหมดเวลาไป
ใช่แล้วที่นี่อ่ะไอโบต้องเป็นสปอนเซอร์ให้พวกหนูในการใส่ชุดไทยครั้งถัดไปเด้อ
เอาจังซี่เอาจังซี่ทางผู้ชมหรือว่า
จะไหนจ๊ะ
เอฟ ซี เพิ่นอยากสนับสนุนน้องแตงอ่อนหรือว่าน้องกุ๊กไก่ในการอ่าแต่งชุดไทยเนาะ
จริงเหรอ เฮ้ย
ก็สนับสนุนมาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะก็เมื่อไหร่สิมาวะที่นี่
ตื่นเต้นเหรอเธออันนี้ต้องแบบว่าอ่าเดี๋ยวนัดกันก่อนว่าว่างกันวันไหน
วันที่ว่างนะคะ
แต่ถ้าไม่มีพี่พี่
อืม
เอฟ ซี ไอโบต้องเป็นสปอนเซอร์นะอันนี้คือคลิปยืนยันแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ทำไมขำแห้งอะ <laughs> ทำไมขำแห้งอะเออไอโบต้องเป็นเป็นสปอนเซอร์แล้วนะ
เนาะ
ก็ถือว่าได้พาน้องสองคนมาสมใจแต่สิ่งที่ขาดไปอย่างหนึ่งก็คือการใส่ชุดไทยน้องกุ๊กไก่เพิ่นอยากใส่แฮงอยากใส่แฮงแต่ว่าบ่ได้สมดังใจหมายปองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องก็ถือว่าบ่เป็นหยังเนาะเฮามาค่ำเฮามาช้าเดี๋ยวโอกาสหน้าจังว่ากันใหม่มื้อนี้สิเดินทางไปไอคอนสยามต่อท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมนะพี่น้องนะถ้ามักในคลิปของบ่าวโบและก็มักในบุคลิกของน้องกุ๊กไก่น้องแตงอ่อนก็อย่าลืมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจน้องทั้งสองนะ
ไอคอนสยาม แล้ว
สนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาและอีกสิ่งหนึ่งนะถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากเข้าไปรับชมหรือว่าอยากไปติดตามน้องแตงอ่อนสามารถติดตามได้ทางช่องทางใดน้อง
โอเคอันนี้ก็คือติดตามหนูได้ทางทางช่อง YouTube แตงอ่อนสาวลาวเด้อจ้าทุกคนแล้วก็คลิปหนูก็ไอ YouTube หนูก็กำลังจะผ่านแล้วค่ะช่วงนี้ก็กำลังทำคลิปแล้วก็ YouTube ก็กำลังตรวจสอบว่าหนูจะผ่านหรือเปล่าค่ะเป็นฝากเป็นกำลังใจให้หนูอ่าให้ผ่าน YouTube เร็วๆด้วยนะคะทุกคนโอเค
ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีทุกคนสบายดี
สบายดีกูกายบ๊ายบาย
ข้างหน้าไอโบเป็นสปอนเซอร์ <laughs>